เรื่องไปกันใหญ่ครับผมเลยเอาไปจอดตรงนู้นครับ ที่มีราก รากอะไรอะรากยางเยอะๆนะครับ อย่างน้อยๆเขาก็ นี่ครับ ถือนี่ไปด้วยครับ ยุงกัดฝนตกมาห้าวันหกวันไม่รู้ว่า น้ำเข้าสระน้ำหรือเปล่านะครับ นี่ฝนตกมาผมเข้ามาไม่ได้เลยครับ เพราะว่าติดลมไม่สักครู่ก็ เข้ามาไม่ได้เหมือนกัน โอ้คุณผู้ชมไม่ได้เรื่องเลยครับดูผู้ชมดูครับ นู่นครับ ฝนตกมา ห้าวันน่ะน้ำไม่เข้าบ่อน้ำสระน้ำเลยคุณผู้ชมตายตายครับ ดูปีนี้ครับ แสดงว่ามันตกไม่เยอะมันตกปล่อยๆครับ ถ้าตกหาใหญ่ๆในน้ำจะเข้าสระน้ำแล้วไม่เข้าเลยคุณผู้ชมตายแล้วงานนี้ ปีนี้ไม่มีน้ำใช้อีกแล้วครับ ตอนนี้ก็ วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้วันเสาร์แล้วครับสิบสองสิงหาแล้วน้ำยังไม่เข้าสระเนี่ยผมว่า แย่แล้วครับ งานนี้นะผมว่านะปีนี้ไม่ไม่มีน้ำแล้วครับ ไม่มีน้ำใช้แล้วครับ ดีนะครับ ผมที่ผมขุดสะดือ สะดือสระไว้นะครับ ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ก็คงจะเป็น น้องๆมากรีดยางหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เออ ไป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  ก็ไม่ได้เข้ามาเป็นเดือนคุณผู้ชมตายเลย งานนี้นะ เข้ามาก็ไม่ได้ เพราะว่า ผมบ่นอยู่คนเดียวน้องๆว่าผมคงจะเป็นบ้านะครับอยู่ใน สวนยางมาบ่นอยู่คนเดียว นี่ครับน้อง น้อง ที่กรีดยางของผมนี่ไม่ใช่ผู้ผู้ผู้ชายนะครับ นี่ คุณผู้ชมคิดว่าเป็นผู้ชายไม่ใช่นะ เป็นน้องผู้หญิงนะ
วันนี้วิ่งหลายสวนแล้ว
เอานี่วิ่งหลายสวนนะทุกดูครับเก่งนะครับ
ต้น
คุณผู้ชม
ต้นเปียก
น้องก็มาจากอะไรพัทลุงเนาะ หรืออะไรตังเนาะตังเออสตูลสตูล จะไม่ได้ละ เดี๋ยวผมคงจะเอาหมาน้อยลงนะครับ เพราะว่าจุดยากันยุงแล้วนะครับ ดูวันนี้ผมคงจะมาเอาใบตองซะก่อนครับ เรื่องตัดหญ้าผมไม่มั่นใจผมจะตัดทันไหมครับ เพราะว่า
ตัดหญ้าหยุดไปก่อน
หยุดไว้น้องก็บอกหยุดไว้ก่อนเอา เอานั้นก่อน เอาอะไรดีอะ ใบตองก่อนครับเดี๋ยวฝนจะตกลงมาใบตองจะเอาไม่ได้นะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมไปตรงนี้แล้วครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ